เมื่อเราได้จุดเทียนใจไฟนิรันดรานันตชัยอุชาพระรัตนตรยัยเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปก็ให้ลูกทุกคนนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายๆหลับ เบาเบาพอสบายสบายพ่อนคลายทุกส่วนกร่างกายของเราทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายขยับเนื้อขยับตัวให้ดีนะจ๊ะให้ท่านั่งงเราให้ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยแล้วรวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆยุตที่นูนกลางกายที่เจ็ดอย่างเบาๆอย่างนุ่มนวล ให้แตะใจของเราตรงกลางเบาๆอย่างสบายสบายแตะใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายสบายให้ใจหยุดนิ่งๆ นมนมเบาๆสบายสบายใครตรึกนึกถึงดวงใสได้ใครตรึกไปในกลางดวงใสใสใครคุ้นเคยกับภาพองพระ หยุดนิ่งน่มไปเบาเบาอยู่ที่กลางองค์พระแก้วใสๆอย่างสบายสบายใครไม่ชอบนึกเป็นภาพก็หยุดนิ่งนิ่งนมนม ลงไปตรงกลางที่โล่งๆว่างๆกลางกายของเรานะจ๊ะอย่างเบาๆสบายๆแล้วก็ผ่อนคลายให้ใจใสๆใ,สใจเย็นๆนะจ๊ะ ตั้งเบาเบาตั้งนิ่งนิงนุ่มนุมเบาเบาสบายสบายใจใสใสใจ,ใจเย็นเย็นอย่าไปตั้งใจเกินไปจะทำให้ใจของเราเนี่ย รวมได้ง่ายคือความเห็นความจำความคิดความรู้สีอย่างจะรวมหยุดเป็นจุดเดียวกันตรงกลางอย่างง่ายง่ายซึ่งจะทำให้ใจของเราเอี บริสุทธิ์มีความสุขปีติสุขหล่อเลี้ยงใจถ้าเราหยุดใจได้ตรงกลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะถ้าหยุดได้แล้วก็จะมีความสุขใจจะใสใส จิตของราจะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจะกระทั่งถึงจุดที่เราสามารถเห็นความบริสุทธิ์ภายในกลางกายได้เป็นความบริสุทธิ์ที่เห็นได้ จะเป็นดวงใสใสใสเกินความใสใดๆในโลกอย่างน้อยก็ใสเหมือนกับน,น้ำใสใสหรือเหมือนก้อนน้ำแข็งใสใส หรือเหมือนเพชรใสไสหรือใสเกินความใสใดๆในโลกใจก็จะนิ่งนุ่มเบาสบายยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งบริสุทธิ์ พอจิตถึงเราบริสุทธิ์มันก็จะไม่ติดโลกภายนอกเลยจะไม่ติดเรื่องราวของคนสัตว์สิ่งของอารมณ์อะไรต่างๆจะไม่ยินดียินร้ายอะไรเนะี่ยจะปล่อยวางได้แล้วใจก็จะเข้ากลาง ไปได้เองคือตรงกลางจะขยายกว้างออกไปก็เรื่อยๆจิตก็จะเริ่มมีพลังมีความสุขเพิ่มขึ้นมีความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นแสงสว่างก็จะเกิดขึ้น การเห็นภาพภายในกจยตามมาอย่าง,ง่ายงย่ายและเห็นไปตามความเป็นจริงคือเห็นของจริงที่มีอยู่ภายในที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยเรู้เรื่องมาก่อน เห็นดวงธรรมภายในเห็นกายภายในชีวิตภายในที่ยกระดับความละเอียดความบริสุทธิ์สูงส่งขึ้นไปเรื่อยๆซ้อนอยู่ข้างในเป็นชั้นๆเข้าไป แค่เราแตะใจใบเบาาความลับของชีวิตของเราก็จะค่อยๆถูกเปิดเผยที่ตัวเราเองเราก็จะเริ่มรู้จักว่าเราคือใครรู้จักตัวเองเพิ่มขึ้น ก็ได้ให้ใจหยุดนิ่งๆน,น,นุ่มๆเบาๆสบายๆไปเรื่อยๆนี่คือเส้นทางของพระอริยเจ้าหรือเส้นทางที่จะเดินไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าใจกระจะยละเอียดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นจนกระทั่งเข้าถึงกายธรรมกายธรรมที่ใสบริสุทธิ์หรือพระธรรมกาย,พร,ายพระ่านุเป็นองค์พระเกตดอกบัวตูม ใสเป็นแก้วใสเกินความใสในใดในโลกนั่นแหละคือที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของตัวเราให้ใจแตะไปเบาๆสบายๆ นิ่งนุมเบาเบาใจก็จะเข้าคลางเข้าไปเรื่อยๆเ,เองจะไปเองอย่างงยายๆองพระจะขยายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆใจก็ยิ่งใสย,ยิ่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ยิ่งมีพลังยิ่งมีอานุภาพเมื่อเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งซ้อนเข้าไปข้างในเป็นนั้นหนึ่งอันเดียวก็องค์พระธรรมกายที่ใสใสยอย่างง่ายๆ เมื่อถึงตรงน,นี้เราจะน้อมเทียนใจไฟนิรันดรน,นันดาชัยไว้ในกลางองค์พระธรรมกายก็ง่ายเทียนใจไฟนิรันที่และจุดภายนอก<ๆ>ก็จะน้อมเข้าไปสู่ภายใน ถูกกลั่นให้ใสได้ใจที่หยุดนิ่งเทียนใจฝอยที่รันอนันตใ,ใจก็จะยิ่งละเอียดอ่อนนุ่มนวลสวยกว่าภายนอกจะใสบริสุทธิ์มีรัศมีมีแสงสว่าง มีความละเอียดอ่อนนุ่มนวลผ่านไปในกลางองค์พระไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงจุดที่เราต้องการบูชาพระรัตนตรัยก็จะไปถึงตรงนั้นได้ จะไปตั้งอยู่ในกลางพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังขรัตนะได้อย่างง่ายๆและกระแททานแห่งบุญก็บังเกิดขึ้นเป็นดวงบุญใสๆ สว่างสวัยเข้ามาแทนที่ไอ้ใจเรานิ่งๆอ่อนนุ่มันไปอย่างนี้นะจ๊ะต่างคนต่างนั่งเงียไปเยียมๆนะจ๊ะ พิสุดที์แล้วต่อจากนี้ไปรู้ทุกคนนั่งพับเพียบหลับตาปนมมือ,มมอกันบําร้อมกันอันมัยังบดสาภาควาโตอุปภาะันมกาวรังกะโรอมัมมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นามตันทศภพคะเขวัโตอรหตโอสัมมาสสมพุทัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมบูชาขอนอบน้อมบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และมหาปูชนียาจารย์และมหาปูชนียาจารย์ผู้ประสิทธิประสาทวิชาธรรมกายผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาธรรมกายด้วยเทียนใจไฟนิรันอนันตชัยด้วยเทียนใจไฟนิรันอนันตชัยใน ในรรษาแห่งการเข้าถึงธรรมนี้ในภรษาแห่งการเข้าถึงธรรมนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายให้เข้าถึงพระธรรมกายและทุ่มใจสร้างบารมีและทุ่มใจสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลังอย่างเต็มที่เต็มกำลังขออนิสงส์แห่งบุญนี้ขออนิสงส์แห่งบุญนี้จงดลบัรดาลให้จงดล บันดาลให้้าพเจ้าทั้งหลายข้าพระเจ้าทั้งหลายได้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ประสบ ความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจหน้าที่การงานในธุรกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนาและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติอัศจรรย์ให้มีมหาสมบัติอัศจรรย์ท่านใช้สร้างบารมีท่านใช้สร้างบารมีในปัจจุบันชาตินี้ในปัจจุบันชาตินี้ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมีกำลังใจที่เข้มแข็งมีกำลังใจที่เข้มแข็งในการทำหน้าที่ผู้นำบุญในการทำหน้าที่ผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร ยอดกัละยาณมิตรเมื่อไปชักชวนผู้มีบุญใดเมื่อไปชักชวนผู้มีบุญใดให้มาสร้างบารมีให้มาสร้างบารมีเป็นประธานกองกฐถินธรรมชัยเป็นประธานกองกฐถินธรรมชัยขอให้สำเร็จเป็นอัศจร,ร์ขอให้สำเร็จเป็นอัศจรยร์ให้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐให้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐที่เลิศทั้งมนุษย์สมบัติ ที่เลิศทักมนุษย์สมบัติทิพยะสมบัติทิพยสมบัติและนิพานสมบัติและนิพานสมบัติให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในวิชาธรรมกายในวิชาธรรมกายมีดวงปัญญาสว่างสวัยมีดวงปัญญาสว่างสวัยมีญาณทัศนะกว้างไกลมีญาณทัศนะกว้างไกลมีดวงตาจำใส มีดวงตาแจ่มใสทั้งมังสะจักษุทั้งมังสะจักสุทิพยะจักษุทิพยะจักสุ ปัญญาจักโซปัญญาจักสุสัมมันตะจักโซสัมมันตะจักสุและธรรมจักโซและธรรมจักสุให้ได้บรรลุธรรมให้ได้บรรลุธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระเดชพระคุณหลวงปู่และพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีพระมงคลเทพมุนีสจันทธสโร จันทสโรพระผู้ปรามันพระผู้ปรามาและคุณยายอาจารย์และคุณยายอาจารย์มหารตัตนอุบาสิกาจันทน์ขนกยงมหารัตนอุบาสิกาจันทน์ขนกยูงให้ความปรารถนาทั้งมวลให้ความปรารถนาทั้งมวลของข้าพเจ้าทั้งหลายของข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จได้อานุภาพแห่งพระธรรมกายด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ทุกทุกพระองค์จงทุกประการเถินจงทุกประการเถินนิพพานะปัจจะโยโหโตนิพพานะปัจจโยโหโต สัพเพพุทธาผลปตาปเจคานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนรกังวันตาวิ็สัพโสเตทลาตาสุกิตาวิรุนหะพุธศาสนเนอรคาสุกิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภีสัพพุทธานุภาเวนะสัพธมานุภาเวนะ สปสังคานุภาเวนสธาโสธีภว <Sa> ันตเตสัธุ